การเลือกยาสมุนไพรไทยที่ปลอดภัยนะคะ ใช้แล้วเห็นผลก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ เพราะว่าสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยแต่ละตำรับเนี่ยต้องบอกว่าต้องผ่านการนะคะควบคุมดูแลการผลิตจากแพทย์แผนไทยนะคะ ผลิตออกมาเป็นสินค้าที่มีเลขอย.ถูกต้อง เพราะนั่นคือนะคะเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญของพวกเราทุกคนค่ะ อย่างบ้านหมอละอองของเราเองเนี่ยก็มีสินค้านะคะที่จำหน่ายอยู่ที่ร้านตำรับไทยเนี่ยหลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนักนะคะ ที่จะดูแลปัญหาเรื่องของริดสีดวงทวารนะคะ มีทั้งแบบรับประทานตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เลยแบบทาจำหน่ายอยู่ที่ร้านตำรับไทย นอกจากนี้นะคะ บ้านหมอละอองเรายังมีสินค้าจำหน่ายที่นี่หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดภูคาแอดวานซ์มีทั้งแชมพู มีสบู่ มีบาล์มภูคาว มี hair tonic นะคะ เพื่อดูแลปัญหาของผู้ที่มีปัญหาเรื่องผิวหนังนะคะ ให้มาช้อปปิ้งที่ร้านตำรับไทยได้เลย ยาสมุนไพรไทยที่ดีและมีคุณภาพจำเป็นต้องเลือกซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือและไว้ใจได้ อย่างร้านตำรับไทยนี่เองนะคะ มีสาขาราว 50 สาขาทั่วประเทศไทยเลยนะคะ สะดวกที่ไหนไปที่นั่นเลยค่ะ รับรองว่าได้ของดีมีคุณภาพแน่นอนค่ะ
เชื่อมั่นในสมุนไพรไทย เชื่อใจบ้านหมอละออง